สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาคลายความสงสัยว่าที่มาที่ไปของแกงฮังเลลำไย มาจากไหนนะฮะถ้าเราจะพูดถึงอาหารที่มีวัฒนธรรมร่วมกันของหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนเราคงจะนึกถึงแกงฮังเลนะครับแกงฮังเลเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากอาณาจักรพุกาม และอาณาจักรสยามนะครับเพราะว่าอาหารเหนือเนี่ย ดั้งเดิมจะไม่มีรสชาติหวานเลย เราจะได้รับ เครื่องเทศกลิ่นเครื่องเทศลักษณะพิเศษมาจากอาณาจักรพุกาม และเราจะได้รับ ความหวานของอาหารมาจากอาณาจักรสยามนะครับแล้วก็เกิดการหลอมรวมเอาวัฒนธรรม ดังด้านอาหารการกินนี้เนี่ย กลายมาเป็นแกงฮังเลนะครับ แล้วก็เดิมทีแกงฮังเลเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะไม่ได้ใส่ลำไยนะครับ แต่จังหวัดลำพูนของเรามีลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจ เราจึง ได้นำลำไยนั้นเข้ามาผสมในแกงฮังเลจึงทำให้แกงฮังเลของเรามีลักษณะพิเศษแตกต่างจากพื้นที่ของจังหวัดอื่นในภาคเหนือตอนบนนะฮะซึ่งจะมีรสชาติกลมกล่อมและหอมกลิ่นลำไย นะครับนี้จึงมาเป็นที่มาที่ไปของ รายการ1เมนู1อาหารถิ่นของ แต่ละจังหวัดซึ่งของลำพูนเราได้รับการคัดเลือกให้แกงฮังเลลำไยนะครับเป็นเมนูประจำถิ่นของปี 2566 นะครับ ครับและนี่ก็คือสีสันของแกงฮังเลลำไยของจังหวัดลำพูนที่ผมนำไปเสนอที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันที่ 21 ที่ผ่านมานะครับ
แกงอะไรนะคะ
แกงฮังเลลำไย
แกงฮังเลลำไย
ลำพูนนะครับ
จะมีรสหวานไหมคะตัวนี้
คือแกงฮังเลของสูตรของคุณยายเนี่ยจะออกหวานนิดเดียวจะไม่เน้นหวาน
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นแกงฮังเลของผมเนี่ยจะแตกต่างจากพื้นที่อื่น เราจะตัดหวานด้วยลำไยนี่แหละครับผม
เดี๋ยวเรา มาชิมกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ หมูใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช้หมูเราใช้เวลาเคี่ยว5 ชั่วโมงนะ
หมู มีรส มีรสชาติหวานหมูคือนุ่มมากค่ะทุกคน มีแบบหวานนิดๆเค็มนิดๆก็คือแบบสามารถทานกับข้าวได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วมันเป็นส่วนผสมของอะไรบ้างคะเนี่ยอันนี้คือเป็นขิงข่าตะไคร้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นสมุนไพรชูกลิ่นก็จะมีลำไยขิงหอมแดงและหอมขาวครับผมที่ปลูกในพื้นที่ของจังหวัดเรา
ค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวอยากจะให้ฝากร้านนะคะ
ครับ
มีชื่อร้านว่าอะไรคะ
ร้านอาหาร ดาวคะนองลำพูน สาขาดอยติตั้งอยู่บนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางอยู่ตรงข้ามกับอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ที่วัดดอยติเยื้องมาทางลำปาง200 เมตร และนี่ก็เป็น แกงฮังเลลำไยของจังหวัดลำพูนที่ผมนำไปเสนอที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในวันที่ 21 กันยายน ปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ และได้รับการ ชื่นชมจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เรื่องราวของแกงฮังเลครับเป็นอย่างไร ครับ ยกให้พี่เลยครับ
และนี่คือตัวอย่างภาพบรรยากาศในงานที่เราได้รับความสนใจจากสื่อ นะครับผม